มาศพยัคฆ์อรุณยิมครับ นักชกในดวงใจนี่โอ้โหยอดมวยเข่าเบอร์หนึ่งอดีต โด่งดังที่สุดแล้วครับก็คือน้าต้อยครับดีเซน้อยชอธนสุการนะครับ ดูฝ่ายน้ำเงินกันบ้างครับฝ่ายน้ำเงินก็คือลุงพานุ แสงบารมีนะครับ
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับชนินเทพสุ
ดูประวัติฝ่ายน้ำเงินกันต่อนะครับ ก็สิบแปดปีจากสงขลาครับหัวหน้าคณะคุณดุสิต หลีฮะ แล้วก็มีท่านนายกวีรยุทธ์มะสะอะเป็นผู้จัดการ แล้วก็มีพี่ชิวสบายย้อยกับคุณแบงค์ยูโรนะครับให้การสนับสนุน ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสนามมวยเมืองจะนะนะครับนักชกในดวงใจนี่ดาวดังเลยครับก็คือพลังหนุ่มเกียรติชัยยุทธยี่สิบห้าครั้งชนะสิบแปดแล้วก็แพ้เจ็ดครั้งนะครับอ่ะเมื่อกี้แจ้งเลยนะครับผู้ที่ถอดมงคลให้กับลุงพานุก็คือผู้ใหญ่บ้านลัง อำเภอละยังจังหวัดปัตตานีครับขึ้นไปถอดมงคลให้กำลังใจกับลุงพานุอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณด้วยครับกับทาง ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ขอบคุณ ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันผลิตภัณฑ์ ซี พี ธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายแล้วที่ต้องขอบคุณนะครับ จี เอส วี มวยไทยและสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
โอ้คู่นี้นี่รูปร่างช่วงชกนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับเบียดเข้าหาตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับสิงห์ เข้าไปนี่มีหมัดมีศอกแล้วก็ ปล้ำในตีเข่านะครับดูว่าหลักเหลี่ยมเชิงรุ่งพานุนั้นจะได้เปรียบแต่ความแข็งแรงนี่เริ่มเห็นแล้วนะครับว่าสิงห์เนี่ยโอ้โหเบียดตั้งแต่ต้นยกครับ
อ่ะนี่แหละครับคู่แรกที่รอคอยครับศึกเพชรยินดีสองพฤศจิกายนครับประเดิมเดือนที่สิบเอ็ดของปีแม่ดูเดือดเร้าใจเลยนะครับออกสตาร์ทหนึ่งร้อยสิบแปดครับหรือรุ่นแบนตัมเวทแม่คู่นี้ปาดหัวตัวเท่ากันเป๊ะเลยครับมุมแดงนี่สิงห์นะครับลูกศิษย์ของพยัคฆ์มาศแล้วก็พี่ก้องธรณีพยัคฆ์อรุณครับอ่าน้ำเงินก็อยู่ในชุดของพี่ฉิวสะบ้าย้อยครับแสงบารมีรุ่งพานุซ้ายนะหมัดจิ้มใบมีหมัดโอ้โหคู่นี้ดูเดือดเร้าใจตั้งแต่ระฆังยกแรกเลยครับพี่บอล
ครับโอ้ยศึกเพชรยินดีนัดประเดิมเดือนพฤศจิกายนครับคู่แรกคู่เปิดหัว มาชกกันแบบนี้จะครบห้ายกหรือเปล่าเนี่ยครับเดี๋ยวดูครับใครจะโดนของใครก่อนแล้วรางวัลจากแอนตาซินนี่เหมือนเดิมเลยนะครับเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยครับแอนตาซินมีรางวัลมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางนี่รับไปเลยถึง สามหมื่น บาทด้วยกัน และนักชกที่มีแผลแตกครับแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันก็ต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับ เพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดนี่อยู่ในช่วงปลายยกแรกผู้เปิดหัวของเราครับ สิงห์ก้องธรณีมวยไทยจากยโสธรน้ำเงินรุ่งภานุแสงบารมีจากสงขลาหมดยกแรกพักกันแป๊บเดียวครับ สัตว์เจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดผู้ผลิตยาน้ำสกัดโสมและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่เครื่องดื่ม จี เอส ดี ตาโสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่มโสม โอ ที ดีเพราะมีซิงค์แอลคาร์นิทีนและโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทขอบคุณยาหม่องตาถ้วยทองมิตรคู่เรือนโอ้ยโอ้ยนี่ครับโอ้โหอาจารย์ชนิน มานี่ครับ ลองนับเลยครับโอ้โหลุงพานุมา ไม่เผลอนิดเดียวเองครับพี่อาลี
โดนเข้าไปชุดใหญ่ๆโดนหมัดก่อนนะครับโอ้โหแล้วสิงห์นี่มาแล้วครับรัวเป็นชุดจะเช็คบินได้ได้เอาลุงพานุก็พยายามจะบวกเหมือนกันโอ้แต่ว่าชุดนี้ไม่ไหวนะครับเอาดูนะครับกรรมการยังไม่นับนะครับยังให้โอกาสเบียดเข้าไป แทงแทงโอ้โห มาแรงแรงแหลมแหลมเจ็บเจ็บทั้งนั้นโอ้แต่ยังได้เหลี่ยมบิดล้มกิ้งลงไปเหมือนกันครับ
อ่ะเวลาเหลือเยอะเลยครับสองนาทีฟื้นไม่ฟื้นครับรุ่งภานุแต่สิงห์นี่มาหาแกดูเหลือเกินครับหวังจะหวังจะเช็คบินให้ได้ยกนี้อ้าวขยับมาหาช่องมีศอก ดูว่าอ่อนแรงไปเยอะเลยนะครับรุ่งภานุโดนแล้วเอ้าบิดบิดบิดมาหาเสียจังหวะทั้งคู่ครับ
โอ้โหนี่แหละครับมาเดือดเลยครับคู่แรกคู่เปิดหัว นี่ครับว่ายังไงนัวเนียกันอยู่ ยกไปลุงพานุสิงโกงเสียบเสียบโอ้โหดูมาแต่ว่าลุงพานุมาดูเหมือนแกดูครับเอ้าไม่ไม่สนแล้วครับมาโดนเป็นโดนบวกแรกแล้วลุงพานุ
โดนไปเยอะเหมือนกันนะครับแต่พยายามจะกัดฟันนะครับบวกหมัดสู้เริ่มหันไปมองพี่เลี้ยงแล้วนะครับเอามาดูว่าสิงห์จะเช็คบินได้หรือเปล่าโอ้โดนขวาเข้าไปทำท่าเอียงอีกแล้วพอเอียงปั๊บนี่เอาลุงมานุก็มีศอกนะครับดักบวกโอ้โห
แต่ว่ามาทุกทิศทุกทางครับอ่าทำท่าก้นหนักเหมือนกันครับรุ่งภานุแต่ว่าใจแกใช้ได้ครับพยายามจะกัดฟันบวกเอาเอามายับมาบวกอ่าตายเป็นตายตายเป็นตายครับแลกไปเลยครับช่อง True for You ครับ
อ่านี่แหละครับอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับ ว่าแฟนๆบอกว่านี่ครับเป็นรายการที่คู่มวยพลิกล็อกกันบ่อยเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องดูครับว่าน้ำเงินแกไปพลาดโดนนับเนี่ยแหละครับทำให้ตกอยู่ในสถานการณ์ค่อนข้างคับขันโอ้สิงห์แม่เดินสาวกำปั้นนายเสียบไปลุงพานุ เสียบยกตีเอาล่ะสิตอนนี้มาเสียงเชียร์มาแล้วลุงพานุดู กรรมการแยกก่อนครับแยกก่อน
ดูว่าเริ่มจะฟื้นนะครับมีไล่แขนแทงเข่าสู้เหมือนกันเอาไม่สนแล้วครับเบียดเข้าไปล้วงลำตัวโอ้โหมีศอกด้วยอยู่ที่ว่ารุ่งภานุนี่จะฮึดได้ขนาดไหนนะครับเพราะสิงห์นั้นเดินเบียดตลอดอยู่แล้วนะครับชนเข้าไปเบียดเข้าไปเอามีหมัดนำไปก่อนรุ่งภานุก็ดักบวกเหมือนกันโอ้โห
ถูทาถูยาดมตราถ้วยทองเพื่อนคู่ใจ ขอบคุณรู้ใจประกันภัยบริษัทโยซ่าแบตเตอรี่ประเทศไทยจำกัดมหาชนสตาร์ทวันไปกับเราสตาร์ทวันไปกับโยซ่าแบตเตอรี่ขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดเต้นรถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือสองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สามขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มยกที่สองที่สามมานะครับออกมาเดินเบียดเลยมียาฉีดมา สองแสน บาทด้วยนะครับให้กับรุ่งภานุโอ้ต่อยลำตัวต่อยหน้าดูว่าสิงห์ยกนี้ออกมาผ่อนนิดนึงนะครับไม่เร่งไม่ปะทะแต่ว่ามีหมัดขวาคอยบวกเอาละครับแต่ถ้าไปตั้งรับเยอะก็ไม่ได้นะครับรุ่งภานุดูฟื้นแล้วครับ
ยกที่แล้วนี่สิงห์ได้นับแปดนะครับแต่ตอนนี้หัวก้อยแล้วครับหัวก้อยอ้าวรุ่งภานุเหมือนจะฟื้นเอาคืนได้ไม่ได้ตื้อเข้าไปชนเข้าไปครับว่าคู่นี้ยังเป็นไปได้นะครับคู่เปิดหัวศึกเพชรยินดีของเราครับ
นี่แหละครับมาตอนนี้โอ้โหดูดูดู โอ้ยสิงห์เสียวครับลุงพานุ โอ้โหนี่ถ้าไม่มีลูกนับค้ำมาอยู่ดีโอ้โหสถานการณ์ตอนนี้นี่มันโอ้โหดูไม่ออกจริงๆครับพี่อาลี
มาถึงตอนนี้ก็อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้เลยนะครับดูว่าสิงห์เองก็โดนเข้าไปก็เริ่มจะอ่อนแรงลงเหมือนกันนี่แหละครับรุ่งภานุเริ่มจะได้ใจเริ่มเบียดเริ่มชนเข้าไปเอาต้องลุยตลอดครับมียาฉีดสองแสนบาทด้วยนะครับให้กับรุ่งภานุ
โอ้โหคู่นี้คู่นี้ถึงจุดนี้ต้องบอกว่าหัวก้อยแล้วครับอ่าใครอยู่ใครไปตอนนี้จับได้รุ่งภานุแหม่สอดแขนคืนมาครับสิงห์ในในใครใครจะแหลมกว่ากันเขาตีไปอ่ะมากรรมการแยกกรรมการแยกครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่แหละครับโอ้โหคู่แรกคู่เปิดหัวไม่ว่าจะเป็นศึกเพชรยินดีแบบนี้มวยโอ้โหมวยมันวันศุกร์แม่แล้วว่ามวยมันสนั่นเมืองครับทั้งสามรายการนี่แหละครับแม่หักหักยกยกยกโอ้ยเข้าข้างหลังแบบนี้แม่ดูดูได้เปรียบครับฝ่ายน้ำเงินนี่แหละครับโอ้โหสนุกตั้งแต่คู่แรกเลยครับ
โอ้โหสถานการณ์คู่นี้นี่อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้จริงๆอย่างที่บอกนะครับต่างฝ่ายต่างโดนเรี่ยวแรงก็ดูว่าจะลดน้อยถอยไปด้วยกันทั้งคู่อยู่ที่ว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันแล้วครับมาถึงตอนนี้
น้ำมันก็ดูว่าเหลือน้อยทั้งคู่ครับตะแคงถังสู้ครับเอาเอาเอาสิงสิงโดนสิงสิงโดนบ้างมาพอโดนแล้วทำท่าสะดุ้งหักหักหักมาไม่ล้มยัดเข่าเข้าไปครับรุ่งภานุมาคู่นี้มองไม่ออกแล้วครับ
โอ้โห ดูครับถูกอกถูกใจท่านท่านผู้ชมชาวไทยชาวต่างชาตินี่แหละครับมาเน้นกำปั้นเน้นกำปั้น โอ้โหเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูใครจะโดนเต็มเต็มก่อนสิงห์เกาะเกาะเสียบไปลุงพานุมาคนละเข่าคนละเข่าโอ้ตอนนี้นัวเนียอาจารย์ธนินถึงแกแยกมาก่อนครับสุดมันเลยครับคู่นี้หมดยกที่สาม ขอบคุณกับบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทรไปที่ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ตองสองตองแปดขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขัน ในรายการศึกเพชรยินดีของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ
เอาละครับกลายเป็นมวยถูกคู่ไปเลยนะครับคู่นี้ฮะ ยกนี้แหละครับได้เห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วครับใครยุบใครย่นนี่แพ้นะครับตอนนี้ เรี่ยวแรงนั้นอ่อนละหยด้วยกันทั้งคู่แต่ยังกัดฟันบวกหมัดแทงเข่าสู้กันอย่างสนุกเลยนะครับยังไม่รู้ใครเป็นใครเบียดเข้าไปพยายามจะเล่นอีกแล้วนะครับชุดนี้
อ่ะไม่รู้ว่าหมู่หรือจ่าครับตอนนี้โยนหัวโยนก้อยแล้วครับยกสองกับยกสามต้องบอกว่าคนละเรื่องเดียวกันครับยกสองเป็นของแดงแน่นอนเพราะว่าได้นับแปดยกสามนี่น้ำเงินก็แรงขึ้นมาโอ้โหฮุกซ้ายครับมาเฉียวหน้าไปนิดเดียวอ่ะพยายามจะเดินหาเหมือนเดิมครับรุ่งภานุโดนนับต้องเดินหากดมากดมามาตีตีไม่ได้กรรมการแยกเลยครับ
นี่แหละครับอ่าตอนนี้ดูครับลุงพานุเดินหาเรื่องนี่ครับโอ้โหแม่แต่ต้องออกแม่นหน่อยนึงออกแม่นหน่อยนึงน้ำเงินครับ มาดูครับความพยายามนี่ดีอยู่แล้วแหละครับโอ้อาชีพเบื้องต้นอย่างที่พี่อาลีแจ้งไว้ สองแสน บาทตอนนี้ ดู โอ้โหเอามากชักจะคึกคักคึกคักขึ้นมาครับลุงพานุ นี่ครับวิ่งเลยวิ่งเข้าไปเลยลุงพานุเอาสิงห์แม่สิงห์รอดักรอดัก นี่ครับโอ้โหเอานายจับเดี๋ยวดูครับโอ้โห
ดูว่าลุงพานุเองก็พยายามจะเดินนะครับสิงห์ไม่รีบร้อนมีหมัดหน้าคอยแย่มีแข้งมีเข่าคอยสกัดเอาไว้ชกในเกมตั้งรับนะครับโอ้โหโดนไปเยอะเหมือนกันครับรุ่งพานุแต่ยังเดินตลอดครับ
อ่ะมีลายก๊อกมีลายก๊อกครับรุ่งพานุสายใต้ส่งเข้าประกวดพี่ฉิวสะบ้าย้อยเอ้าฮุกมัดมัดเอ้าออกเข้าไปครับมาวงในกดมา พลิกเหลี่ยมตี อ่าทางด้านสิงห์ก็พยายามจะประคองตัวรอดนะครับแต่ว่าจะรอดไม่รอดครับอีกห้าสิบวิยกสี่ครับ
เออนี่ครับ โอ้ยนะหนุ่มใต้ใจเต็มครับน้ำเงินสงขลานี่ครับส่งเข้าประกวด ขวางโอ้โหดูครับ แม่คู่นี้ต้องชื่นชมยอมรับในหัวใจและความพยายามด้วยกันทั้งคู่อ้าวนี่ครับมาลุงพานุแต่ว่าดูสิงห์ มาเลื้อยไว้ลัดไว้อ่ะว่ากันใหม่นี่ครับติดเข้าไปติดเข้าไปลุงพานุมาสายหลุด
ลุงพานุก็ไม่ยอมนะครับยังมีฮึดอยู่นะครับดูสิงห์ชกประคองเกมแล้วนะครับคอยตั้งคอยคาเอาล็อกเอาไว้ก่อนโอ้โหดูว่า
ก็พยายามอย่างสุดความสามารถนะครับรุ่งภานุ โอ้แต่ว่าตัวเองก็ปอแปรปอแปรไปเหมือนกันครับ อ่าปะหมดยกสี่ครับ
กายนนี้ครับกฟก.ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ผู้แทนเกษตรกรนะครับเพื่อคัดเลือกตัวแทนเกษตรกรให้เข้ามาร่วมพัฒนาและแก้ไขปัญหาหนี้ของเกษตรกรณหน่วยเลือกตั้งทั่วประเทศที่ทางอำเภอกำหนดไว้นะครับย้ำอีกครั้งโอ้ยวันอังคารที่สิบสองพฤศจิกายนนี้ครับเวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาครับประชาสัมพันธ์โดยสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรครับ
เอาละครับได้ลุ้นอีกแล้วนะครับรุ่งภานุออกมาต่อยท้องต่อยหน้านะครับเอายังเบียดตลอดโอ้โดนเข้าไปทำท่าสะดุ้งเหมือนกันสิงห์เอาอย่าตัวแข็งนะครับได้เห็นช่องแล้วนะครับรุ่งภานุลำตัวอย่างเดียวแล้วโอ้เอาสิงห์ไปรับเยอะไม่ได้พยายามจะกดจะล็อกเอาไว้นะครับเผาเวลาไปก่อนแล้วก็มีลูกแทงโต้ด้วยครับ
อ่ะมีแรงเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลยครับสามนาทีนี้เป็นสามนาทีเงินแสนครับอัดฉีดสองแสนขั้นต่ำมา โอ้ยต่อยได้ครับแต่ว่าแม่ไปหันหลังหน่อยเอารวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่มีครับรุ่งภานุครับ
นี่ครับแหมสวมวิญญาณกำปั้นออสเคโอหน่อยออสเคโอแหมซ้ายแตะขวาตามที่ไปโอ้โหดูครับมาแต่ว่า มาโอ้โหแกก็ฮึดสุดเกียร์แล้วครับพี่ลี
เรียกว่าทำได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเรี่ยวแรงนี่แหละครับเป็นอุปสรรคใหญ่เลยนะครับ ดูว่าสิงห์ก็โดนไปเยอะทำท่าไม่ดีแต่ยังกัดฟันเอาโดนลำตัวทำท่าสะดุ้งอีกแล้วโอ้โหลุงมานุเห็นเช่นช่องแล้วครับตอนนี้
อ้าวท้องท้องแม่หน้าทำทำท่าทนได้นะครับแต่ว่าท้องทำท่าตัวแข็งตลอดเลยครับทางด้านสิงห์ รุ่งภานุ หนึ่งนาทีสิบห้าวิ สองแสนบาทสองแสนบาทครับ
มาผลักออกไปโอ้โหเอาตอนนี้แรงฮึดแรงฮึดมาแล้วโอ้โหแต่ว่าเวลามันยังงวดลงไปเรื่อยๆลุงพานุมาเปิดก๊อกสามแล้วตอนนี้ก๊อกสามก๊อกสามเดินนี่ครับจิ้มลำตัวมาโอ้ยมาตอนนี้ มาชักชักจะไม่ดีเหมือนกันครับสิงห์
โอ้โหสถานการณ์นี้วุ่นวายไปหมดแล้วนะครับนาทีสุดท้ายอัดฉีดนี่เยอะด้วยนะครับพยายามลุกไล่อย่างหนักสิงห์สิงห์ต้องถีบประคองตัวโอ้ยโดนท้องออกอาการให้เห็นเอาแล้วครับโอ้โห พลิกเหลี่ยมลุกลงไปอีกแล้วครับ
อ่ะเร็วครับสามสิบห้าวิครับลำตัวลำตัวมาหันหันหลังหันหลังหักหักมา โอ้โหตอนนี้แฟนมวยที่เวทีมวยราชดำเนินนั่งกันไม่ติดแล้วครับ
โอ้โหดูครับมา นี่ครับรอบตัวจิ้มไปจิ้มไปอือหือเอาโอ้โหหันลี่หันขวางแล้วสิงห์โอ้ยตอนนี้มาเสียงเชียร์กระหึ่มเลยลุงพานุเอานี่ครับเวลายังเหลืออีกนิดนึงครับอีกนิดนึง
เอาละครับพยายามจะเร่งโอ้โหดูนี่เลยครับมาโดนหมัดเอากัดกัดฟันบวกเหมือนกันไม่ยอมเสียเปรียบโอ้โหยกนี้นี่ถือว่าบูกันสนุกเลยครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
สิงห์ ก้องธรณีมวยไทยครับโอ้โหเอาชนะคะแนนแบบสุดมันเลยครับวันนี้ เชื่อว่าภาคสองอาจจะตามมาเร็วๆนี้